อ่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลานี้ 18:30 น.เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามความนัดหมาย ที่แม่ครัวได้นัดกับพี่น้องหรือว่า เซียนแอนนาเกาหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ละ หลายคนรอคอยหลายคนถ่า รอทั้ง ประเทศ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขข้ามประเทศเซียนแอนนาประเทศเกาหลี มาแต่ไก่เติบอยู่พี่น้องสมมาแต่ไก่อยู่เด้เนาะ เอา งวดที่ผ่านมาแม่ครัวบอกว่าจังได เพิ่งจะเป็นคลิปแรกแม่นว่าพี่น้อง คลิปแรกของแอนนา วิ่งบน3จับคู่มี93 73บน เข้ามา20งวดติด อ่ะ ส่วนวิ่งล่าง2จับคู่26 27เข้า18งวด โอ้จะเป็น ขี่แห้งเนาะรถก็ได้18งวดล่าง18งวดบน18งวดบานนี้เป็นจังได วิ่งบนมาล่องล่างวิ่งล่างไปขึ้นบนเข้าเบิดเทิงบนเทิงล่างแต่ว่าสลับแล้วก็กลับปีนพี่น้อง แม่ครัวว่าจังไดแม่ครัวว่าเพิ่งจะเป็นคลิปแรกอย่าเพิ่มลงทุนเด้อ บอกพี่น้อง FC เนาะ แต่ ก็ยังมีผู้โชคดี นำแอนนาหลายๆคน นะคะพี่น้อง เอาคุยกันแล้วเด้อบานในเฮ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะเซียนแอนนาประเทศเกาหลี
สวัส สวัสดีค่ะ
อ่ะโอ้
เสียงได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยินชัดเจนเลยลูก
โอเคค่ะ
อ้าวเลิกงานนานแล้วบ่
เป็นไงเอ่ยที่บ้าน
หืม
ฮะ
เลิกงานนานแล้วบ่
อ๋อเลิกนานแล้วค่ะแม่ก็ไม่ถึงกับนานเนี่ยก็มาหนูก็ทำกับข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้ว ก็มาเนี่ยค่ะมาเขียนผลสรุปแนวทางของรัฐบาลไทยให้แม่นะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
จ้า
FC รอทั้งประเทศเลยนะหนู
ฮะ
FC รอทั้งประเทศเลย
โอ้โห
อ้าว
มันจะเข้าไหมล่ะแม่
อ่า
สูตรอาจจะมีเข้ามีหลุดเด้
ค่ะ ธรรมดาสูตรน่ะย่อม
ยังไงหนูก็ขอให้ FC แม่ก็ เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเนาะโชคดีกันทุกคนค่ะ เพราะว่าหนูก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ทำสุดกำลังค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากให้ FC แม่ได้ทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ช่างน้ำใจดีแท้
เอาเลยไหมเอ่ย
เดี๋ยวนะ
ฝนตกไหมคะแม่ที่บ้าน
ตกหยุดเมื่อเช้านี้ตอนสายๆลูก
อ๋ออยู่เกาหลีก็ตกมา2 วันแล้วนะคะ ตกติดกัน2 วันค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
อยู่เกาหลีก็
มันเป็นพายุเข้าแม่หนู เป็นพายุเข้าลูก
อ่าค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงทางบ้านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทั้งสวยทั้งใจดีเด้อพี่น้องคันพี่น้องเห็นอันแอนนาเกาหลีนี่สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> นะ
<laughs> ยังไงสูตรเราก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ พี่น้อง แม่ครัวขอบอกไว้วางหนึ่งว่า สูตรของแอนนา แอนนาทำตามสูตร แอนนาบอกว่าทำเต็มที่ แต่ว่าสูตรมีหลุดมีเข้า เนาะพี่น้องเนาะเนาะแอนนาเนาะ
ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง สูตรก็คือแนวทาง แต่ถ้าสูตรเดิน แนวทางก็เดินค่ะ พี่น้อง เอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ
โอเคนะคะ
อย่าลืมว่า FC
ชุดสรุปแนวทาง
แอนนา อย่าลืมว่าพี่น้อง FC น่ะ
ค่ะ
ฝากความหวังไว้กับหนูทั้งประเทศเลยนะ
โอ้โห
<laughs> ยังไงก็
หนู คงจะไปบนบานที่ไหนนี่แม่จะบนบานที่ไหนให้
<laughs>
FC แม่นี่แบบ ถูกสามตัวตรงสองตัวบนล่างเลยเปล่าคะ
บางคนเขาบอกว่า ขอแค่เลขวิ่งเข้าตรงๆอ่ะ โอเคแล้ว
อ๋อค่ะค่ะแม่ค่ะ
แต่บางคนว่า สองตัวนี้จับคู่ถือว่าเยี่ยมมากเลย เป็นเซียนที่เยี่ยมมาก
ใช่ค่ะแม่คือ ชุดจับคู่ของหนูนะมันจะมีเข้ามีหลุดเป็นบางงวดค่ะแม่บางงวดมันก็อาจจะเข้าซ้อนบางงวดมันก็หลุดค่ะเท่าที่หนูจับคู่ให้นะคะเพราะว่า ชุดสูตรของหนูน่ะชุดเต็มน่ะมันเป็นน่ะ15ชุดค่ะแม่มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ทีนี้น่ะเพื่อ FC ของแม่แล้วก็คนเราเนาะแม่เนาะไม่มีเงินไม่มีทุนเพราะว่าเราจะไม่ได้ไปซื้อทั้งหมดทั้ง15ชุดหนูก็ตัดจาก15ชุดให้เหลือแค่2ชุด
ค่ะ
ทั้งบนและล่าง อ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ขอ
มันก็แบบ ตัวเลข1 ถึง 99 ตัวแม่ก็คิดดูตัดเหลือแค่ 4 ชุดนะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ให้แม่ขอชุดเต็มด้วยได้ไหมวันนี้น่ะ
ค่ะ ชุดเต็มเหรอ
15 ชุดน่ะ
มันจะเยอะไปไหมคะแม่ชุดเต็มนะหนูรับประกันเข้าค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่จะขอแยก
หนูรับประกันเลยเข้างวดนี้ไม่เข้าบนล่างก็เข้าล่างไม่งั้นก็บนค่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนและล่างเลยมาทั้ง62แล้วก็37แต่ว่าหนูก็ เลือกเอาที่แบบชุดที่เด่นที่สุดให้อะค่ะ
ไม่ใช่เอาตัวเด่นให้แม่แล้วทีนี้เอาชุดเต็มให้แม่ทีหลัง แม่จะให้ FC ดู
ชุดเต็มให้แม่ทีหลัง
เอาคลิปเดียวกันนี่แหละคลิปเดียวกันนี่แหละมีหนูมีไว้ไหม
อ๋อให้หนู อ๋อ หนูมีค่ะหนูทำเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นเอาเป็นคลิปหลังเนาะ
หนูทำเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายมาให้แม่ก็ได้เด้อถ่ายมาทางไลน์เด้อ
คลิปหลังเหรอคะ ถ่ายมาทางไลน์ได้ค่ะแม่ได้
อ่า อ่า เดี๋ยววันไหนแม่ว่างแม่จะ
เอาที่แม่สะดวกเลยค่ะ
เอาวันนี้เอาตัวเด่นก่อนดีกว่าเนาะ
ตัวเด่นได้ค่ะแม่ได้ค่ะ
เอาตัววิ่งบนก่อนเนาะ
ค่ะวิ่งบนก่อนเลยค่ะ
วิ่งบน
วิ่งบนนะคะหนูพูดเลยไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
วิ่งบนหนูฟันไปที่0ค่ะ
0ค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่หนูจับให้ที่90 91ค่ะ
90 91ค่ะ
อุ๊ยหนูบอกแม่ผิด
อีกแล้ว
หนูบอกแม่ผิดหนูขอโทษค่ะแม่
เอาเลยเอาใหม่
จับคู่ไปที่90 90แล้วก็60ค่ะแม่ขอโทษค่ะขอโทษ
อ๋อ
อันนี้61 61 91นี่จะเป็นเลขล่างค่ะเป็นเลขวิ่งวิ่งหนึ่งมาวิ่งล่างค่ะ
เอ อ <coughs> FC ก็จะบอกว่าโอ้ยเอาบนมาเป็นล่างเอาล่างมาเป็นบน <laughs> เดี๋ยว
เพราะว่ามันอยู่ในสูตรเดียวกันไง15ชุดไง มันอยู่ในสูตรเดียวกัน15ชุดหนูก็เลยพูดผิด
<laughs> เอาอย่างนี้วิ่งบน0นะ จับคู่
วิ่งบน0
90
60
60โอเคค่ะ
ค่ะเอาชุด3ตัวตรงไหมคะ
เอาจัดมาเลยค่ะ
096ค่ะ
096ค่ะ
ค่ะตัวเดียวค่ะ ชุดเดียวค่ะนี่เน้น
อุ้ย อุ้ยเอาพี่น้องเจอของแท้แล้วบัดนี้ เจอของแท้แล้วพี่น้องเฮ้าบานนี่
วิ่งล่างเลยค่ะไหมคะแม่วิ่งล่าง
เอาวิ่งล่างเลยค่ะ
วิ่งล่างนะคะหนูฟันไปที่1ค่ะ
สุดยอดเลยตัวนี้ หนึ่งตัวเดียว
ค่ะวิ่งล่าง1ตัวเดียว
ค่ะ
หนูให้ 91 61ค่ะ
ฟันไปที่สองตัวเนาะ
ค่ะ
91 61
ค่ะมีแค่นี้ค่ะแม่ เพราะว่าถ้าหนูจะให้แม่ชุดกันไว้17มันติดเลขดับหนู7ติดดับค่ะแม่
ชุด อ๋อเหรอ
ดับทุกหลักเลยสถิติเข้ามาแล้ว45งวดน่ะหนูก็เลยไม่ปลื้ม <laughs> หนูก็เลยไม่ลงให้ดีกว่าค่ะหนูไม่ลงให้ดีกว่านะหนูก็เลยให้แค่สองชุดนี้ดีกว่าค่ะเอาเป็น91แล้วก็61ค่ะสำหรับเลขวิ่งล่างก็วิ่ง1นะคะ
อ๋อ
ชุดจับคู่ก็91 61วิ่งบนหนูให้0หนูจับคู่ให้ที่90 60นะคะ
ค่ะ
3ตัวก็096
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแอนนาคนสวย
ค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอให้บุญกุศลจงปกปักรักษาเด้อ
ก็ขอให้ ค่ะแม่ขอให้ FC แม่ถูกหวยร่ำร่ำรวยๆนะคะเป็นปังๆกันทุกคนนะคะหนูก็ขออยากให้พี่ FC ทุกท่านของแม่นะคะปลดหนี้นะคะ
ค่ะ
มีทุนมีกำไรนะคะร่วมไปช่วยแม่ทำบุญเนาะ
ค่ะ
สร้างบุญกุศลให้กับตัวเองนะคะ
ค่ะ
หนูก็ขอภาวนาขอให้ FC ของน้องแอนนาแล้วก็ของแม่ ถูกหวยทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
วันไหนว่างทักไลน์เข้ามาหาแม่ด้วยแม่จะลงสูตรเต็มให้ FC
สูตรเต็มเหรอคะส่งหนูส่งคืนนี้ได้ไหมคะแม่
ค่ะ ไม่สัมภาษณ์ให้แม่เนาะ
ส่งให้เลยเพราะว่า ฮะ
ไม่สัมภาษณ์ให้แม่บอก
สัมภาษณ์เหรอเอาสัมภาษณ์เอาชุดเต็มด้วยใช่ไหมคะแม่
อืม ค่ะสัมภาษณ์ชุดเต็มว่าแนวทางมันจะมาแบบไหนหลักสิบหลักหน่วยแบบไหนก็ให้แม่ถามด้วยให้ FC รู้จักด้วยค่ะ
อ๋อก็ได้ค่ะได้ค่ะแม่ค่ะชุดเต็มค่ะชุดเต็มตัวที่หนูให้เด่นไปเมื่อกี้นี่นะ
เอา 15ชุดที่หนูคุยน่ะ
อ่า
เอาเป็นวันใหม่เนาะเอาเป็นวันใหม่ได้ไหม
ใช่ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ให้หนูพักผ่อนก่อน
ได้ค่ะแม่
ค่ะ
จ้าได้ค่ะได้ค่ะ
แม่ไม่รบกวนโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแม่ได้ค่ะ
ค่ะโอเคหวัดดีจ้าลูก
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาพี่น้อง หลายๆ คนได้ยินนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ยินพร้อมกันกับแม่ครัว คือแม่ครัวนี่สิขอชุดเต็มให้พี่น้องซ้ำ 15 ชุดนี่ บ่ต้องย้าน งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเข้าเทิงล่างเทิงบน แม่ครัวว่า 15 ตัวนี่ มีผู้ใดพอใจจะขอนำแม่ครัวบ่ สิขอนำน้องแอนนาให้พี่น้องเอฟซีเฮาเนาะค่ะ เอา หลายๆ คนตั้งความหวังไว้กับน้องแอน แม่ครัวกะเว้าแล้วเนาะค่ะ คือสายวิ่งสายแล่นเพิ่นก็ถือว่าเยี่ยมมาก งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้วันที่ 1 ตุลาคมนี่ สิเดินหรือสิย่าง ต่างคนก็ต่างบ่รู้ แต่เป็นแนวทางที่มีสูตรคำนวณที่เยี่ยมมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นสูตรคำนวณที่เยี่ยมมาก เอา แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง ตัวหนังสือแอนนาก็อ่านไปแล้ว เอา แม่ครัวอ่านใหม่อีกเทื่อหนึ่งก็ได้ 1 ตุลา 67 เซียนแอนนาประเทศเกาหลี วิ่งบน 0 จับคู่ให้ 90 60 ชุด 3 ตัว 096 แต่ว่าเอา 9 กับ 6 มาร่วมกันพี่น้อง เพิ่นเอา 0 ไว้ที่หลักร้อย แต่ว่าเพิ่นจับคู่เอา 0 มาที่หลักหน่วย กับพยายามปีนกลับเด้อพี่น้องเด้อ ปีนกลับเอาเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมว่าเล่นบนเล่นล่างไว้พร้อม งวดที่แล้วเพิ่นกะให้บนมาออกล่าง ให้ล่างไปออกบน แต่จับคู่เพิ่นเข้าเบิดซุโตพี่น้อง โตวิ่งกะเข้า บัดนี้วิ่งล่าง 1 นี่แหละตัวของแท้พี่น้อง แน่นอนเลยตัวนี้ 91 61 นี่พี่น้อง 91 61 นี่ น่าลงทุนมาก ชุดล่างพี่น้อง ชุดล่างน่าลงทุนมาก เอา อย่าลืมว่าขึ้นบนลงล่าง ขึ้นล่างลงบนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปกลับด้วยค่ะ เพราะว่าเลขสี่หางหนึ่งบ่หลายคู่ เอา ให้พี่น้องโชคดีกับแอนนา สาวประเทศเกาหลี เซียนเลขวิ่ง ดังที่สุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันคลิปแอนนา ชุดเต็ม ชุดเต็ม 15 ชุด เดี๋ยวแอนนาพร้อมมื้อใด แม่ครัวสิแจ้งมื้อนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีกับแอนนาประเทศเกาหลี สวัสดีค่ะ